กินทุกอย่าง ยี่สิบ บาทวันนี้เรามาบุกตลาดนัด เจอร้านไหน ยี่สิบ บาทเหมาให้หมด
เออจริงด้วย
เหมาทั้งตลาดเลยดีกว่า
กินจนท้อเพราะตลาดนี้ของกินเยอะมาก
โอ้โห
จ่ายเงินแค่นี้ได้ของศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านด้วย
เห็นไหม การเดินถือกล้วยและทำตัวเป็นลิงทำให้พี่เขาประทับใจเรา
คืออะไรไปดูกัน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เรามากินทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่ตลาดนัดค่ะ
เย้
คิดถึงเมนู ยี่สิบ บาทมากเลย เพราะตอนนี้น้องๆปิดเทอมอยู่ เรากินหน้าโรงเรียนไม่ได้ เราก็มาบุกตลาด ยี่สิบ บาทวันนี้เราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ ไป
ฉันว่าเยอะ
จริงเหรอ เยอะเหรอ
ไม่รู้เดา
นี่ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้มาเดินตลาดนานมาก ปกติไปหน้าโรงเรียนก็ว้าวแล้วยี่สิบ
เออ
บาทอะไม่รู้ว่าตอนนี้ในตลาดยังมีขาย ยี่สิบ บาทอยู่ไหม ไปค่ะทุกคนเราเข้าไปหา ยี่สิบ บาทกินกัน เราเจอร้านแรกแล้วค่ะทุกคน อันนี้กระทงละ สิบสาม บาทเหรอคะ เอาหนึ่งอัน ขอบคุณค่ะ ร้านแรกเราได้แล้วค่ะทุกคน ไม่ถึง ยี่สิบ บาท
ไม่แล้วเดินไม่ถึงสองก้าวด้วย
ง่ำเลย ง่ำเลยทุกคน ทุกคนกินห่อหมกกันยังไง
เธอกินห่อหมกเหมือน snack เลยเหรอ
เอ้า มันก็เหมือนหนมถ้วยปะ
แล้วปกติเขากินกับข้าวด้วยนะ
ก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวค่ะมียี่สิบบาทค่ะ
เออ จริงๆมันก็ซื้อข้าวได้นะห่อละห้าก็ยังไม่เกิน
เออว่ะ เก็บไว้ก่อนไหม
เออเออไว้ก่อน
ไม่อะกินกินเลย ถ้ากินกับข้าวก็เหมือนคนอื่นไง เราต้องไม่เหมือนคนอื่น เราต้องกินเปล่าๆ
วันหลังไปดูหนังก็หิ้วห่อหมกเข้าไปกินด้วยเลยจบ
ไปร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน เจอเลย ยี่สิบบาททุกคน
เออจริงด้วย
อันนี้ก็ยี่สิบเหรอคะ โอ้ โหเอาอันนี้ถุงหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยังคุ้ม
ถูก
ยี่สิบบาท
เต็มอันนี้ก็แบ่งเพื่อนได้ดิอย่างนั้นน่ะ
แบ่งแบ่งได้ แบ่งได้
ฮะทำไมเสียงมันเป็นแปลก
เดี๋ยวชิมให้ก่อน ถ้าไม่อร่อยไม่แบ่งหรอก
ๆไม่มันสามารถแบ่งกันได้เลยแบบคนละชิ้นอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องมีใครชิมก่อนใคร
นี่ก็เลย
<laughs>
โอเค เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวแบ่ง ทุกคนถุงนี้ ยี่สิบบาท ได้ตั้งห้าอันไม่ถึงห้าบาทนะเนี่ย
โอ้
แล้วทริคในการกินเค้กกล้วยหอมของที่นี่เป็นไงรู้ปะ
อืม
นี่ อืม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 
เธอฉันทำแบบเธอไม่ได้หรอกนะฉันปากเล็ก
เอาลองดู ไม่วุบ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 ดิวุบ อืมอืม
ไปอิ่มแล้วกลับกันเถอะค่ะ
ขอเวลาเคี้ยวแป๊บนึงค่ะ อือแป๊บนึงเคี้ยวยังไม่ถึงไหนเลย
เจออีกแล้ว
เอาหนังไก่ถุงนึงค่ะ ทุกคน ยี่สิบบาทที่นี่คือเยอะมากเลยอะ
แต่ฉันกินไม่ได้นะ
ทำไมอะ
ปากยังไม่ว่างตอนนี้เค้กก็หอมยังทำงานอยู่เลย
อืมทุกคน
อือหือ อืม
ร้านต่อไปค่ะ โอ้ มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
<laughs>
อันนี้เรียกว่าเหมาทั้งตลาดเลยดีกว่า จริง
เพราะว่าแต่ยี่สิบทุกร้าน
ใช่ขอบคุณค่ะ ชิ้นใหญ่เท่าบ้านอะ ชิ้นละสิบบาท
ไม่แล้วตลาดเนี้ย
ทำไม
ไม่ให้เวลาฉันย่อยหน่อยหรือไม่ให้เวลาเคี้ยวหน่อยเลยล่อหันไปก็เจอหันไปก็เจอ
นี่ ดูดิสิบบาท ทุกคน
อันเท่าหน้า
หืม อร่อย
เลอะอีกแล้ว
เยอะเหรอ
อือหือ โอเคหายละจังหวะแลบลิ้นเมื่อกี้ไม่ได้เลย
หรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เหมือนกระป๋อม
กับฟองหน้าตาเป็นไง
ไม่บอกไปหา search เอง
อืมอร่อยจริง เดี๋ยวชิ้นต่อไปอ่ะพี่ฟุกสั่งมาพี่ฟุกกินนะ
ใช่
โอเคเมื่อกี้กินห่อหมกใช่ไหม
ใช่
นี่เจอข้าวแล้วเอาข้าวหอมมะลิถุงหนึ่งค่ะเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ เมื่อกี้นะคะเรากินห่อหมกไปแล้วเนาะแล้วเราก็มากินข้าวตาม
โอเค
อืม
ก็เพิ่งเคยเห็นคนกินข้าวเป็น snack เหมือนกัน
ห่อหมกอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
โอ้เครียดอ่ะ
อีกแล้วเหรอ กี่ก้าวนับดิ
เราว่าเราเปลี่ยนคลิปดีกว่าตะลุยกินเหมาตลาดยี่สิบบาทกินได้ไหมคะเอายี่สิบบาทค่ะ
ไม่ละข้าวยังเคี้ยวอยู่เลยอะ <laughs> ตอนเนี้ย
นี่ร้านข้าวอยู่นี่ ชุบ
หันมาทางนี้
ชุบเจอแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้สุ่มเราไม่รู้ว่าไส้ข้างในคือไส้อะไร
อืม
อืม ปูอัดเห็นไหม มายืนแอบกินเพราะว่ามันอร่อยมาก
โอ้ยแอบเกินอันนี้แอบเกินอ่ะแกแอบเกิน คุณตำรวจค่ะมีคนดมกาวค่ะ
อันนี้ค่ะทุกคนเราได้ไส้รวม
ยี่สิบบาทยังได้เต็มเลย
ใช่มีทั้งหมูมีทั้งไข่มีทั้งปูอัดและไส้กรอก อร่อยมากเลยอ่ะ ทำใจอยู่ไม่อยากเดินเพราะฝั่งตรงข้ามก็ยี่สิบบาท
<laughs> อีกแล้วเหรอฉันก็ทำใจเหมือนกันเมื่อกี้ว่าฉันเห็นแต่ฉันไม่หันไปมอง
ร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนพร้อมแล้ว
อย่าใช้คำว่าร้านต่อไปใช้คำว่าร้านใกล้ๆ
มันจะบ้าเกินไปหรือเปล่าเคี้ยวในปากยังไม่หมดเลย
สองชิ้น
เอาไส้อะไร
ฉันเอาเม็ดมะม่วง
เอาเม็ดมะม่วงค่ะ
ในเนี้ยผ่านไปแค่ประมาณเจ็ดแปดนาทีอะ จ่ายตังค์ก่อนลูก
ขอสแกนจ่ายนะคะ ตอนนี้เกิดการเกี่ยงกันกินเกิดขึ้น
<laughs> กินไปเลยนะ
ทำไมตัวเองเป็นคนเลือกมาเม็ดมะม่วง
เลือกให้เฉยๆไง
ไม่ได้ mix white choc ค่ะทุกคน
อร่อยปะ
ชิ้นละสิบบาทเองอะคนค่ะ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาท
อุ้ยฉันเลือกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ฉันขอเลือก
ได้
นี่เอาอันนี้
เอาอันนี้ค่ะวันนี้เราช้อปปิ้งให้ยับเลยค่ะทุกคนมีงบร้านละยี่สิบบาทเท่านั้น เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะใครเลือกมานะเมื่อกี้
ฉัน
กิน
ฉันกินอยู่แล้ว ยี่สิบ
อันนี้มะม่วงยี่สิบบาทเหรอคะ เอาอันนึง
จากเนี้ย วันเนี้ย
เอาจริงๆนะ นี่เราแบบสุ่มมานะทุกคนเราไม่รู้เลยว่าตลาดนี้คือยี่สิบบาทจะเยอะขนาดนี้อะ
เออ ใช่
ลุงนี้ไม่กินข้าวมาก่อนดีกว่า
ไม่แล้วประเด็นคืออร่อยกับทุกอย่างเลยนะ
ใช่ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เรากินแต่อะไรเลี่ยนๆใช่ปะ
อืม
กินมะม่วงมามันก็ต้องตัดเลี่ยนแน่ๆ
ล้างปาก
นี
ถ้าจำได้น่าจะเปรี้ยวไหม
่หู ไม่เปรี้ยว มะม่วงไม่เปรี้ยว
แกปลอมเกินอ่ะ
แต่อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยจริง
ไป
สดชื่นตื่นเลย ร้านต่อไป <laughs> ชิ้นละห้าบาทเหรอคะ อ่ะดู เราสามารถจบคลิปได้เลยไหมคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ทาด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 า ชิ้นละห้าบาทค่ะทุกคน นี่น้องยิ้มเห็นน้องยิ้มเปล่า
อืม
อืม
ไม่ค่าทำเองนะ
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อืม ร้านต่อไปปะ
ไป
อันนี้ขอเก็บไว้กินได้ปะ
ได้ฉันภาวนาอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ย
ภาวนาอะไร
อย่าเพิ่งเจอร้านยี่สิบนะ
A few minutes later.
โชคดีที่ร้านแถวนี้ปิดบ้าง เราก็ยังเลยมีเวลาเดิน แล้วก็ ปอเปี๊ยะชิ้นละสิบบาทเหรอคะ งั้นเอาปอเปี๊ยะสองชิ้นค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน เราได้ปอเปี๊ยะทอดมาสองชิ้นยี่สิบบาท จริงๆเขาก็มีสามชิ้นยี่สิบนะ แต่กินไม่เป็น ถั่วดำทอด เผือกทอด อะไรอย่างเงี้ยไชเท้าทอด
ใช้เท้า
กินไม่เป็นค่ะ กินเป็นแต่ปอเปี๊ยะทอด อือหืออือ
อร่อยไหม
อืมอืมจริงร้านต่อไปค่ะไป เดิน มาไม่มีแล้ว ไม่มีก็บ้าแล้ว
นี่นี่ไงเต็มเลย
สองฝั่งเลย ซ้ายหรือขวาดิ
เอาขวาก่อน
ยี่สิบ
แต่ว่าคนขายไม่อยู่อ่ะ
ยี่สิบ คนขายไม่อยู่เท่ากับ ร้านนี้ค่ะเฉาก๊วยแก้วเท่าไหร่อะคะ อุ้ยกินไม่ได้อ่ะ มีตังยี่สิบบาท งั้นเอาไส้อั่วค่ะเฉาก๊วยไม่ได้ก็กินไส้อั่วสิครับ เอานะ
ไม่เอา
เฮ้ยอร่อย
ไม่เกณฑ์
ปกติอ๋อไส้อั่วหมู ขอประทานอภัยค่ะ อันนี้ยี่สิบบาทเหรอคะ ขนมปังกระเทียม ยี่สิบบาท เอาอันนี้แหละ
อุ้ยข้าวเหนียวฟอย
ขอบคุณค่ะ นี่ดู ขนมปังเนยกระเทียม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กรอบ หอม เริ่มปฏิเสธแล้วนะเราอ่ะ
ฉันอิ่มแล้ว
ร้านต่อไปค่ะทุกคน แต่เอาจริงๆนะ เราเดินมาเรายังไม่ได้กินร้านน้ำเลยอะ
ใช่
แต่ร้านน้ำผลไม้นี่สามสิบห้าบาท โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่ยี่สิบบาท
ได้ละ ถ้าเจออะไรอีกแล้ว พูดอะไรอย่างกลัวเลย
โอ้ my god ขอบคุณค่ะหู ใหญ่แบบบลักค่ะ หิวน้ำมากหิวน้ำแบบสุดๆ ชื่นใจจริงๆก็อยากกินน้ำผลไม้นะ แต่เขาไม่มีเนาะ
อืม
เราก็กินน้ำโค้กไปแต่หันไปอีกที อืม ยี่สิบบาทได้กินซุปเห็ด
ไหนอ่ะ
นี่ไง เนี่ย เอาซุปเห็ดถุงหนึ่งค่ะนึกว่าจะเป็นซุปเห็ดแบบ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ได้ซุปเห็ดไปฝากพี่อันแล้วค่ะทุกคนซุปเห็ดแบบนี้ซุปเห็ดปลาร้าเดี๋ยวเดินหาร้านยี่สิบก่อนนะคะโอ้ยมียี่สิบห้าหมดเลยอะ ฝั่งนี้ก็สามสิบหมดเลยอุ๊ย อุ๊ยทาร์ตไข่ค่ะทุกคนเอาทาร์ตไข่ชิ้นหนึ่งค่ะได้กินทาร์ตไข่ด้วยถ้าไม่เกินนี่จะซื้อให้เพื่อนเลยนะ ชิ้นละสิบสองบาทถ้าสองชิ้นมันก็เกิน
ไม่เป็นไรถามเพื่อนยังว่าเพื่อนหิวไหม
เอ้าไม่อยากกินแล้วหรอ
<laughs> อิ่มแล้ว
ขอบคุณค่ะ ทุกอย่างไม่ต้องใส่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมดไปแล้วค่ะ
หายวับจริง แล้วคือกินเสร็จแล้วเดินเลยด้วย ไม่มีเหล้า
หืมเอาอะไรมาไม่มีคะ เอาสี่ชิ้นค่ะสังขยาถ้วยหนึ่งค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ปลาท่องโกสี่ชิ้นสิบบาทแล้วก็สังขยาถ้วยนี้สิบบาท
อ่ะกินเลย
แต่ชิ้นปลาท่องโกมันต้องร้อนๆคนดูสิ
อร่อยปะ
อร่อยทอดกำลังร้อนๆกรอบๆเลยค่ะทุกคน เก็บไว้ค่ะไปกินต่อในรถ เพราะว่าเจอร้านต่อไปแล้ว
หรอ มีอีกสิบถุงอยู่ท้ายรถนะ งงไหม
ขอบคุณค่ะ อันไหนยี่สิบเหรอคะอันนั้นก็ยี่สิบเหรอคะ เอาอันนั้นค่ะ
อ้าว เดี๋ยว
เอาหวีหนึ่งค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ทุกคน
ไม่เราหวีมาเลิกเลยอะ
ยี่สิบบาทเอาเหรอคะมาจากไล่พี่เลยเหรอคะอย่าไล่หนูนะ
<laughs> คนละไล่จ้ะ
นี่โอ้โห ยี่สิบบาททุกคนโคตรคุ้มเก็บไว้กินได้ตั้งหลายวันดูดิเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วเนี่ย อืม หน่อยกินมั้ย
ไม่
ชวนอะไรก็ไม่กินหยิ่ง
ฉันอิ่มแล้ว
เอาอะไรมาอิ่ม
โอ้ ไม่เหมือนชีวิตนี้เพิ่งรู้จักตลาดอ่ะ ไม่แล้วคืออะไรรู้ปะ นอนหันไป
ก็ต้องเดินสิคะ
เชิญค่ะ
เอายี่สิบบาทค่ะพี่
คุณสามารถวางด้านหลังตรงนี้ได้นะ
โอเควาง อะไร
ไม่แล้วคนอะไรหิ้วกล้วยเป็นหวีแล้วเดินกินในตลาดอ่ะมันไม่มีนะเว้ย
ก็ถ้าเป็นคนปกติก็ไม่ใช่แจ่มใสสิ
อืม ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะพี่จ๋าขอบคุณค่ะ นี่เราได้ไข่นกกระทา หันไปดูซิมีร้านไหนยี่สิบอีกไหม
ไม่น่ามีแล้วเนาะฉันภาวนาให้ไม่มีแล้วด้วยตอนนี้
โอ้ตาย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 
เพราะฉันอยากให้การหิ้วกล้วยเป็นสิ่งสุดท้ายที่
<laughs> กินไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนแล้วเราคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วนะคะ
นี่เราสุดตลาดละ
ไม่มีร้านไหนลอดสายตาเราไปได้หรอก
อุ้ยแต่พูดจริงๆถูกใจตลาดนี้มากเลยนะเราไม่รู้เราไม่คิดว่าแบบการที่เราเสียเงินสองสามร้อยน่ะแต่ได้ได้กับข้าวเหมือนเราหิ้วมาหกห้าหกร้อยอ่ะ
จริงทุกคนเนี่ยช่วงนี้น้องๆปิดเทอมอยู่อยากไปเจอเราตลาดไหนบอกมานะคะทุกคน
ใช่เพราะ
ช่วยชี้พิกัดหน่อยเพราะนี่ไม่ค่อยได้เดินตลาด
ก็เลย ก็เลย
วันนี้เราเดินสุดตลาดแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แป๊บนึง
อะไร
มีอย่างหนึ่งอยากให้ทำ
อะไร
แลบลิ้นออกมาลองแลบลิ้นแลบลิ้น แล้วเอาลิ้นขึ้นไปปิดฟันบน แล้วเอาปากปิดลงมา ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเอาลงมาด้วยเอาปากลงมาด้วย โอเค
โอเคไหม ให้ฮะพี่ไม่เอาไว้ไหว้เหรอคะ หรอ โอ้ขอบคุณค่ะ เห็นไหมการเดินถือกล้วยแล้วทำตัวเป็นลิงทำให้พี่เขาประทับใจเราเราได้กล้วยที่แบบศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
แล้วสวยมากอ่ะ
ใช่เป็นกล้วยกล้วยอะไรนะคะกล้วยเทพนมจะเป็นกล้วยเหมือนแบบมือประกบกันอย่างเงี้ยดูดิ
อืม
อ๋อของกาญจนบุรีทุกคน
มาหักมุก
อ๋อ อ๋อกล้วยหักมุกอยู่กับหนูไม่ได้แล้วหักมุกอ่ะชอบหักมุกกันไม่ชอบ
มาก <laughs>
และเราขอลาไปด้วย สวัสดีค่ะ